นี่ก็เป็นสร้อยข้อมือ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ กล้าไหมใครกล้าก็ใส่นะคะ ตามสไตล์นะคะ แล้วแต่สไตล์ใครที่ชอบนะคะ สำหรับเพื่อนๆ อันนี้เป็นงานโครเชต์นะคะ เพื่อนๆ งานโครเชต์ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นเป็นเส้นยาวๆเลยนะคะ เส้นนี้ประมาณเมตรกว่านะคะ ผ่านการใช้งานมาหลายงานมากนะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่พี่แหม่มคิดไอเดียขึ้นมาเองนะคะ คิดเองทำเองนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ได้ชม นี่นะคะ เป็นเส้นยาวๆ เป็นการถักวนกลมๆนะคะ ด้านในจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกไม้นะคะ เป็นเขาเรียกลูกปัดไม้นะคะ เพื่อนๆ ลูกปัดไม้นะคะ วิธีการถักก็คือนี่ค่ะ เราไปหาคลิปได้นะคะ ถักใบไม้นะคะ ถักใบไม้ใบที่เราชอบใบอะไรก็ได้นะคะ ในคลิป YouTube มีเยอะแยะนะคะ แล้วก็ถักเป็นโซ่มาแล้วก็ถักใบไม้นะคะ เนี่ยถักสลับกันอย่างนี้นะคะ ถักใบไม้ ถักโซ่ไป เอาตามความยาวที่เราชอบเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มา นี่ค่ะ เราก็นำลูกที่เราถักเนี่ย เพราะฉะนั้นงานฝีมือแบบนี้นะคะ จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราสามารถพกพานะคะ ไปถักที่ไหนก็ได้นะคะ ถักลูกแบบนี้สะสมไว้ก่อนก็ได้นะคะ ด้านในเป็นลูกปัดไม้นะคะ ลูกปัดไม้เราก็หาซื้อได้นะคะ ตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ ถักสะสมเลยค่ะ ถ้าเรามีเศษไหมนะคะ นี่ค่ะ พี่แหม่มก็ใช้เศษไหมนะคะ งานชิ้นนี้เกิดจากเศษไหมที่เหลือใช้ เพียงแต่ว่าเอามาไล่โทนสีนะคะ นี่นะคะ เอามาเย็บติดเลยนะคะ เย็บติดแล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดคริสตัลนะคะ ตรงปลายนิดนึง นะคะ ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเศษไหมที่เหลือนะคะ เหลือสีอะไรนะคะ แล้วก็ เพราะว่าทำไมถึงเป็นเศษไหม ถ้าเพื่อนๆไปซื้อไหม สมมุติว่าไปซื้อไหมสีขาวอย่างนี้นะคะ 1 ม้วนนะคะ ราคาประมาณ 65 บาท 75 บาท แล้วเพื่อนๆก็ไปซื้อนี่อีก สีครีมมาอีกนะคะ สีน้ำตาลอีก 3 แล้ว นะคะ 3 ม้วนแล้วนะคะ สีดำอีกนะคะ 4 ม้วนแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยังมีสีเหลือบนี้อีก 5 ม้วนแล้วนะคะ นี่ถ้าคูณเป็นจำนวนเงินนะ เท่าไหร่ล่ะคะ 6 5 30 นะคะ ก็ 300-400 บาทแล้ว ยังไม่รวมสีเขียวอีกนะคะ ที่เป็นใบไม้เหลือบอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้เหมาะสำหรับการใช้เศษไหม ที่เราเหลือใช้นะคะ เหลือไม่ยาวแล้วก็สามารถถักเป็นงานชิ้นเล็กๆเอามาประกอบเป็นชิ้นงานใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะเหมาะแบบกับงานแบบนี้มากนะคะ จะได้คำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยอย่างงานใบไม้ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเหมาะสำหรับเศษไหมที่เหลือใช้อันนี้เป็นไหม summer นะคะเป็นไหม summer ที่ใช้ถักกระเป๋าเหลือก้อนเล็กๆนะคะก้อนเล็กๆนะคะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเรานำมาถักชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วเรานำมาตกแต่งนะคะในชิ้นงานของเรานะคะ ในชิ้นงานของเรามันก็ทำให้เรามีหลายหลากสีนะคะเพื่อนๆนี่นะแต่งานชิ้นนี้ที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยเป็นเศษหมดเลยนะคะ20สีนะคะเป็นเศษไหมที่ลูกค้าได้มานะคะ ทั้งที่คนที่ชอบงานถักชิ้นนี้เขาก็ถักงานเป็นนะคะ มีฝีมือในการถัก แต่ก็ส่งมาให้พี่แหม่มนะ <laughs> เพราะว่าอยากได้ดีไซน์นะคะอยากได้ดีไซน์นะคะส่งไหมมาให้นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นการเอาชิ้นไหมนะคะมาเศษไหมมาใช้แบบให้ดูสวยงามและดูมีค่านะคะแต่ถ้างานชิ้นนี้เป็นงานถักขายนะคะวิธีการคิดเงินของพี่แหม่มก็คือนะคะนี่ค่ะ พี่แหม่มจะคิดเป็นสีเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเราต้องใช้ค่าแรงในการถักนะคะใช้กี่สีนะคะแล้วก็คูณจำนวนสีเลย นะคะเหมือนกับว่าเราถักให้ออกแบบให้นะคะเพราะฉะนั้นราคางานชิ้นนี้นะคะไม่ต่ำกว่า700บาทนะคะไม่ต่ำกว่านะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่า ทุกอย่างคือเราต้องซื้อนะคะต้องซื้อนะคะแล้วก็คิดเป็นจำนวนเงินแล้วก็พี่แหม่มถักให้นะคะเป็นค่าแรงส่วนไหมที่เหลือแล้วแต่คุณลูกค้าว่าจะให้คนถักหรือว่าจะเก็บไว้เองนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะอันนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะหากว่ามีประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียนะคะก็ฝากแชร์นะคะฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ